มาตอนเช้า
ใช่ถ้าพี่มาตอนเช้ามันได้เลือกเลย
ไม่มาเป็นล็อตเลย
พี่จะมาคิวแรกเลยไง
ออกปั่นจักรยานที่มัน
วางก็ได้ลูกนี่
สามร้อยจ้า
ได้
ร้อยห้าสิบมันเพราะอะไร
โลเท่าไหร่
โลละร้อยอันนี้ แมนบ่เบียร์
แมน
แมน
ต่างกันยังไงวะ
ต่างกันที่ไซส์ค่ะพี่
สวยๆเลย
นึกว่าต่างกันที่ความอร่อย
ไม่ไม่ครับ อร่อย
เหมือนเดียวกันแหละ
มาตรฐาน แต่ต่างกันที่ไซส์เท่านั้นเองนะครับ ดูสีเนื้อ
สามร้อยเหรอคะ
จ้า
จ้า
ลูกนี้หวานกว่าแตงโมอีก
<laughs> สุด
หวานกว่าแตงโมลูกนี้
เนาะ เทคนิคทักษะ บอก
แบบไหนดีคะ
อืม ลูกนี้จะมีสี่ภูใหญ่ๆเลยนะครับ นี่
สองร้อยยี่สิบบาทจ้า
สวยค่ะ
ไปไหนพี่
ด้วยนะ
ห้าภูหนึ่งสี่ภูหนึ่งเม็ดเป็นห้า ภูน่ะ สวยจัด สวยครับ สวยจัดคัดสรรสวยๆพรีเมียมทุเรียนทอง โอ้สวยครับขอบคุณครับ มาดูต่อ
เอาไหมเนี่ยนี่ก็สวยนะ
สามโลสี่ห้าร้อยสิบบาท
เอาภูเขาไฟไปด้วยไหมสักลูกไหม
อ่าต้องลองชิม
ในป่าลูกวูนี่ภูเขาไฟ
เอาเป็นลูกเดียวพอ
ลูกเดียวพอ
<laughs>
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยสิบบาทจ้า
ค่าอะไรสิบบาทใช่ไหม
จ้าสแกนด้านหน้าเลยค่ะ
ไม่เห็นอาน้องเลย
ก็เห็นเป็นไงนะ
พี่ชายไปไหน
แกไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแกเลย
อยู่จันทร์นะหรือว่าไปอยู่ไหนทำงาน
ว้าวนะ
ไม่เห็นนานแล้ว ใช่
ไม่เห็นแกมานานแล้ว พี่ชายอ่ะ
พี่ชายไหม
แกไม่ได้อยู่นี่แล้วเหรอ
แต่ก่อนมาซื้อวันละสองลูก อยู่พัทยา
โอ้แกไปอยู่พัทยา
อืม สวยครับ สวย สวยจัดกรอบนอกนุ่มใน อืม อืม
จะเจอแบงค์ห้าร้อยไหม แลกใครได้บุญเลย แบงค์ห้าร้อย
ครับ ว้าวอืมสวยจัด อืม อืมนี่ครับ สวยจริงสวยจัง
แป๊บนึงนะ กินมา
สวย
มันมันใหญ่ด้วย
ดูเทคนิค วิธีการปอก
มันพอดี ไม่
จะเอากี่ลูกไหมล่ะหรือว่าเอา
โอ
มีลูกไหม้
ลูกเดียว
รู้เท่าไหร่
เลย
หรือจะเอาลูกละร้อยอ่ะ ลองนะ
สวยครับ
เนี่ยเนี่ย
กรอบน้อย
เลยครับ
อันนี้โลละหนึ่งร้อยหนึ่งใบแดง มันก็ จะส่วนเดียวกันแหละ ต่างกันที่ที่ไซส์ขนาดเท่านั้นเอง
นี่เบอร์ นี่เบอร์ย่อม
ที่เบอร์
สวยย่อม
อันนี้จากโลก็ครับเนี่ย
สองโลสาม
อันนี้สองโลกิโลสามเนี่ยมันจะต่างกันที่สองโลสามแต่ถ้าเป็น อ่า ไซส์เกรด ภูสวยๆเต็มๆ มันก็จะใหญ่ขึ้นประมาณสามโลครึ่งถึงสี่โล ภูก็จะได้ห้าภูเต็ม แต่สำหรับลูกเล็กก็ ห้าภูเหมือนกัน แต่ภูจะย่อมลงมานิดนึง แต่สวยจัด จัดว่าสวยส่วนนี้ โอ้โห ยอม อืม โอ้ดูเม็ด ขอบคุณครับ ที่ออกอย่างนี้เลย ช่วงนี้เซลล์นะครับ มีสามราคาเลย ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกดูได้นะผม ร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะผม เจนุชเฮียโจ น้องป๊อป แล้วก็เสียเบียร์นะครับ มี สวยๆ มีให้เลือกนะครับ เยอะนะครับ ทุกคน มาเลยมีทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ คัดเอง คัดสดๆ
ยังหน่วยหน่อยส้มแดง
จาก ท้ายรถ นะครับ สุก พร้อมทานเลยเนี่ย คั่วใหม่ๆนะครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม ซอยมิตรทีนนะผมถนนราชพัฒนา ยี่สิบสี่ อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยนะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึงสามทุ่มนะครับ ถ้าหมดก่อนก็เจนุชกับเฮียโจก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน วันถัดไปคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม